จักระแห่งชะตา และชีวิต การเสริมดวงให้ตรงจิตตรงตน ย่อมได้ผลในสิ่งที่ดี ในสิ่งที่คิดเป็นเรื่องของสมองที่ตรองไว้ แต่เรื่องใจที่เป็นทุกข์ นั้นเกิดจากวาสนาและการกระทำ อย่ารอให้ดวงของตัวเองเป็นไปตามลิขิต มันรอลิขิตให้ตัวเองไม่ได้ ความหมายนั้นคือโชคชะตา ที่เขาว่า เป็นฟ้าลิขิต เพราะชีวิตมีฤกษ์ของดวงดาว และจักรวาล ทำดีแต่ดวงไม่ดี ไม่ทำอะไรดีๆ แต่ดวงขึ้น วาสนาไม่เหมือนกัน จักรวาลและดวงดาวกำหนด ทำสิ่งดีๆเพื่อตัวเองเสียบ้าง แบบใดก็ได้ เพราะดวงดาวเชื่อมคน คนเชื่อมต่อลิขิตแห่งสวรรค์ ทุกชนชั้น ทุกศาสนา มีที่พึ่งทางใจ ของดีสิ่งดีๆ อยู่ที่ตัวใครครอบครอง พุทธ เทวะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือศรัทธา หรืองมงาย อยู่ที่ตนและคนเป็นผู้เลือก แห่งจักระชีวิต จักรวาล มนุษย์ บุญทาน และการกระทำให้เจริญแก่ตนด้วยดี ก็จะเป็นดีแก่ตน